จ้ะ คิดฮอดกันวันละน้อย ทยอยฮักกันให้นาน ห่างหลายลงฝัน สัญญาอย่าให้เลือนหาย คิดฮอดกันวันละน้อย ช่วยเติมรักเป็นแรงใจ ให้อ้ายยังคงยิ้มได้ ยามเหนื่อยล้าใจทุกครา
โอ้ เจ้าคือร้องเพลงแบบนี้ได้วะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย
สตริงก็ร้องได้
เอ้า ร้องได้ มือใหม่ มือใหม่ครับว่าซั่น เดี๋ยวจัดให้พี่น้องอดใจรอแต่ละมื้อคู่มื้อคู่เว็นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นก็นางฟ้าถังขยะให้แหน่จักชุดหนึ่ง เห็นว่าก็ได้ สู มาตั้งไกลเด้นี่ เพิ่นก็มาตั้งไกลเด้นี่ นี่ เอา ลองเบิ่ง เสียงบ่หวานคือน้ำผึ้ง สิให้กินบักส้มดอก
ร้องตามมัน
คนถ่าโคเวอร์อีกเป็นแสน
โอ้ นี่การดู 100,000 ครั้ง
โหน แน่นอนว่า
ตัวสวยๆ บ่ได้ตั้งใจอวดไผ ตำแหน่งได้รับปวดใจ ซ่อนไว้
ได้เสียงเรา เสียงเรา
หลายเรื่องคนผ่าน ปานละครแท้หนอตัวเรา ดราม่า ที่เราอ่อนไหว บอกมา เธอมีเขาเข้ามาดูแลใจ บอกความรักเหมือนกำไรสวรรค์ส่งมา อ้ายอยากน้องทำด้วยการไขว่คว้า แต่นอกใจอ้ายเสียน้ำตา กลับเอาเข้ามาด้วยความเต็มใจ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
6.26 พันคนติดตาม
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่ติดตามรับชม
ไม่ว่าสมอุรา ทุบตีทำร้ายเรื่อยมา จนน้องผวานี่หรือเวร ร่างกายไม่พอ ต้องจำยอมให้เขา กระทำ ถูกรังแกผู้ยี่ผู้ยำ ฝากรอยช้ำก่อนทิ้งจากไป แต่งตัวสวยๆ บ่ได้ตั้งใจอ่อยไป มาที่ที่เดิมมองตา มองเหลือใจ มอง นางฟ้าตกสา ชีวิตพังหมดแล้วละนา ยอมรับลิขิตจากฟ้า บ่โทษชะตา โทษใจบ่มัก
จากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่เคยนอนข้างถนน บัดนี้ได้เข้ามาอยู่ในวงล้อมของบ้านพักของอาจารย์พุทธรักษาหรืออาจารย์เติร์ดนะฮะ จากที่เคยเก็บขยะมา ตอนนี้นะครับ กลายเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่มีความฝันอยากเป็นนักร้อง
ยังไม่ลงนะ ถ้าร้องได้
ครับ อยากเป็นนักร้อง
30 ล้าน จึงได้ คนใหม่บ่สมอุรา ทุบตีทำร้ายเรื่อยมา จนน้องผวา ร่างกายผายผอม ต้องจำยอมให้เขากระทำ รังแก
อ้าว เออ หันหน้าใส่ไฟสิ
มันจะทำผมบางลงทำไมวะ เฮ็ด
หันหน้ามาทางพี้ ไฟแจ้งๆ โดนผู้บักงามหนึ่งไปหาให้มุมตะมืด โอ้
แต่งตัวสวยๆ บ่ได้ตั้งใจ ตำแหน่งได้รับปวดใจ ต้องไปสวยงาม หลายเรื่องคนข้างบ้าน เข้ามาดูแลใจ มอบความรักและห่วงใย เป็นเหมือนกำไรสวรรค์สุมา
เดี๋ยวมื้ออื่นไหนมาใหม่เด้อนะครับผม เดี๋ยวเอาเงินไปกินข้าวนะครับผม ครับ พี่นางให้ถือมาก่อนซ้ำนี่ มื้ออื่นเอาใหม่นะครับผม มื้อนี้เพิ่นซื้อของไว้ให้หลายอย่างแฮง เพิ่นก็เลยเหลือหน่อยนะครับผม ก็ฝากไว้นำนะครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับผม แต่ละมื้อแต่ละเว็น แต่ละมื้อแต่ละเดือนนะครับผม กว่าสิได้เงินมามันทุกข์ยากลำบากนะครับผม ช่วงสมัยโควิดเนาะ มีเท่าใดก็แบ่งกันใช้ มีเท่าใดก็เฮ็ดตามที่เฮามีนะครับผม ผมก็มีพี่น้องเพิ่นฝากมาก็ให้เพิ่นเทื่อละ 100 เทื่อละ 100 เทื่อละ 100 นะครับผมเนาะ ฝากให้เพิ่นเกือบคู่มื้อคู่เว็นเนาะ สิได้ แบ่งให้เพิ่นใช้นะครับผม เพิ่นก็ได้เทิงค่าห้องค่าหยังแหน่จักหน่อยนะครับผม ค่าห้องเฮาก็เป็นฝ่ายออกเองทั้งเบิดนะฮะ
บอกเลยของไผเงี้ย
<laughs> ว่าเรา ว่าเราก็สิเว้าตามภาษาของเรานั่นแหละครับผมเนาะ แต่ก่อนก็เรานอนอยู่นี่นะ แต่ก่อน นี่เรานอนอยู่บนนี้ นอนอยู่ข้างถนนตะกี้ เออ เราก็นอนอยู่หั่น ที่นี่เราก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในนี่ อยู่ในครัวเฮือนของตาเฮาแล้วนะครับผม เป็นครอบเป็นครัวแล้วเรียบร้อยอย่างดีนะครับผม ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผม แม่น แต่ก่อนเว้าก็เว้า แต่ก่อนเพิ่นก็เก็บขยะอยู่แถวนี้แหละ ย่างลงไปลงมาอยู่แถวนี้
หนูก็ตั้งใจว่าจะเก็บกันนั่นแหละ เพราะว่า
เจ้าก็อย่าขนเข้ามาในห้องหลายเด้
อะไรเพชรอะไรพวกนี้มันมีเยอะอยู่แล้ว
เจ้าก็อย่าขนเข้ามาในห้องหลายเลยติล่ะ
เอา คนมาเก็บมาได้ถังขยะ
โอ้ย โอ้ย สมพ่อเขาฮ้องว่านางฟ้าถังขยะเนาะเจ้าเนาะ สมควรแล้วเจ้า สมควรที่เป็นนางฟ้าถังขยะล่ะ ตามที่สไตล์เจ้าล่ะครับผม
มันก็จริงอยู่ค่ะ แต่มันเป็นเพลง อ๋อ เพลงที่แบบเขาตั้งใจทำ
เขาก็ตั้งใจเฮ็ดนั่นล่ะ อาจารย์หยัง อาจารย์หยังเป็นผู้เฮ็ด อาจารย์หยังก่อนเป็นผู้เฮ็ด
หนูนี่ล่ะเฮ็ด
บ่แม่นอาจารย์ลูกแคนแม่นศิลป์บ่ มาจากประเทศลาวที่ลาวเฮ็ดเพลงให้บ่แม่นบ่ จำชื่ออาจารย์ก็บ่ได้
โอ้ย โอ้ นี่เองนั่นแหละจ้า
เออ เออ เดี๋ยวข่อยเฮ็ดห้องอัดแล้วก่อน เดี๋ยวข่อยสิพาไปลองห้องอัดข่อย นะ เดี๋ยวห้องอัดอยู่ออฟฟิศแล้วเนี่ย เดี๋ยวข่อยพาเจ้าไป ข่อยกำลังหาวิธีอัดเพลงให้อยู่ กำลังเฮ็ดอยู่ กำลังทดสอบระบบอยู่ตอนนี้ บ่ยากดอกเรื่องอัดเพลง ข่อยฮู้แล้ว เหลือแต่คนจะเฮ็ดซาวด์ดนตรีให้ จ้างเขาเฮ็ดซาวด์ดนตรีให้ส่ำนั้นล่ะ เดี๋ยวสิให้ร้องแบบเต็มที่เลย
ทำได้เมื่อไหร่นะ
เอาแค่ซาวด์ดนตรีมาเท่านั้นล่ะ เดี๋ยวข่อยจัดการให้เลย เดี๋ยวข่อยจัดการให้เลย เพราะว่าตอนนี้เฮาบ่ฮู้คอร์ด เฮาบ่ฮู้เมโลดี้ เฮาบ่ฮู้ไกด์เพลง ว่ามันอีหยังแน่นะครับผม อาจารย์ทางสุรินทร์ เอ้ย อาจารย์ทางยโสธร ลาวก็มา ลาวก็เว้าให้ฟังอยู่ว่า เออ เพลงฮักผัวเขา แล้วก็เพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับผม ที่เพิ่นส่งมา อาจารย์คิงนะครับผม อาจารย์คิง คนมาสนผาย ญาติพี่น้องกันนี่แหละครับผม ลาวก็ส่งมา ลาวก็ว่าเพลงนี้ก็ดีอยู่เด้ นะฮะ ลองเบิ่ง ลาวว่าอยากลองอยู่ครับผม แต่ว่าตอนนี้เฮาก็พยายามที่จะผลักดันให้เพิ่น ช่วงนี้มันโควิด มันก็หาเงินยากแหน่จักหน่อยนะครับผม ก็ฝากแน่ๆ นะครับผม เนาะ เออ เจ้าบ่ได้เป็นโควิดนำเขา เจ้าบ่ย้านบ่
โอ้ ไม่กลัวหรอกค่ะ มียาอยู่ มีดูด
ห่วย
ได้
มียา
เข้านะจ้า
ไม่เว้าเข้าป่าเขาดง
จ้า ว่าจะได้เฮ็ดออกมา เฮ็ดหยัง หนูก็อยากถามนี่แหละ
โอ้ย
แล้วจะมาเสียค่าอะไร วัคซีนนะ เราฉีดวัคซีน
วัคซีนบ่ได้เสียแล้ว วัคซีนบ่ได้เสียเงินแล้ว
ตั้งแต่ตอนหนังสือนู่นนะคะ
แต่ก่อนเนี่ยมันต้องเสียเงิน ตอนนี้วัคซีนบ่ต้องฉีด บ่ต้องเสียเงินแล้ว ย่างเข้าไปก็ได้ฉีดเลย
เวลาหนูฟัง เวลาหนูอัดเสียง หนูอยู่คนเดียวเลย เปิดฟังเนี่ย พอข่าวมาเนี่ย โควิดมาอีกแล้ว
นั่น ว่าสิวิบวับอีกแล้ว ยังว่าอยู่
ไม่พ้นสักทีนึงเอ้ย ที่จริงแล้วไอ้ที่แกทำอะไร